พระรัตนตรัยได้ตั้งลงในแผ่นดินสยาม ในกึ่งพระศาสนานี้ สวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า เมื่อพระศาสนาของพระโคดม ได้ตั้งลงในแผ่นดินสยาม ในกึ่งพระศาสนานี้ องค์มรรคผลก็ได้เกิดขึ้นแล้ว พระรัตนตรัยได้ตั้งลงแล้วในแผ่นดินสยาม ไตรสรณคมก็ได้ตั้งลงแล้วในแผ่นดินนี้ ต่อไปนี้เมืองไทยจะเป็นเมืองสยาม เมืองยิ้มสมคำร่ำลือ จะเป็นหนึ่งเดียวในโลก ชาวโลกจะหลั่งไหลมาพึ่งบารมีใบบุญ สวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า เมื่อองค์มรรคผลได้ตั้งลงในแผ่นดินนี้ พระรัตนตรัยก็ได้ตั้งลงในแผ่นดินสยามนี้แล้ว แผ่นดินแผ่นฟ้าจะรับรู้ทั่วกัน เพราะเป็นพรหมลิขิตฟ้าลิขิตมา พระพุทธเจ้าเป็นผู้พยากรณ์ไว้ แม่นางธรณีรับรู้เป็นสักขีพยาน เมืองสยามเป็นเมืองแห่งการทานในพระศาสนา เป็นเมืองของผู้มีบุญ ด้วยอุปนิสัยใจคอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กัน ชอบทำบุญทำทานต่างๆ สวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า การทานที่ยิ่งใหญ่คือการทานโดยปราศจากอามิส ทานให้แก่ผู้ที่ตั้งมั่นในองค์มรรค ถึงจะมีผลอานิสงส์มาก พระเวสสันดรเป็นแบบอย่างในการทานที่ดี เมืองสยามจึงเป็นเมืองทานสืบต่อกันมาจากพระเจ้าพิมพิสาร จะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนในโลกนี้ มีการทำบุญผะเหวดเทศมหาชาติเดือนสามเดือนสี่ ก็มีแต่ประเทศสยามประเทศเดียวเท่านั้นที่สืบต่อกันมา ด้วยคุณบารมีของพระสยามเทวาธิราชเจ้า ได้ปกปักรักษาบ้านเมืองเอาไว้ อย่าได้ดูหมิ่นดูแคลนในสถาบันพระสยามเทวาธิราช ทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษาไว้ให้พระสงฆ์นิกร มีความสงบร่มเย็น เป็นเมืองแห่งการทาน เมืองพระเวสสันดรอยู่ที่ใด พระพุทธเจ้าก็จะเกิดอยู่ที่เมืองนั้น สวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า ธรรมจักรจะเริ่มหมุนอีกครั้งในกึ่งพระศาสนานี้ หลังจากได้หยุดหมุนไปนานแล้ว สงฆ์ในองค์มรรคได้เกิดขึ้นแล้ว ต่อจากนี้ จะมีแต่พระธรรมคำสอน ไม่เหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมา โลกธาตุจะปรับเปลี่ยน แต่ก่อนศาสนายังไม่เกิด เรายังอาศัยหนังสือ อาศัยคัมภีร์ รู้ศาสนา รู้ตามหนังสือ บัดนี้ในกึ่งพระศาสนานี้ก็มาถึงแล้ว ธรรมธาตุ โลกธาตุ ย่อมเปลี่ยนไปเป็นพระธรรมคำสอน จะเป็นคำสอนทั้งหมด หนังสือตำราจะใช้ไม่ได้ ทุกสิ่งอย่างจะเป็นพระธรรมคำสอน พุทธบริษัทสี่จะต้องตั้งอยู่ในหนทางมรรค เมื่อตั้งในองค์มรรคได้ ท่านก็จะเห็นพระธรรมคำสอนเอง ในกึ่งพระศาสนานี้ พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายต้องตั้งอยู่ในผ้าเหลืองทองสิงคลี บาตรเหล็ก และลัทธิมหานิกายอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือหนทางเข้าสู่องค์มรรค ถ้าไม่ตั้งอยู่ในสามอย่างนี้ ไม่มีทางเห็นองค์มรรคได้ ไม่มีทางเห็นพระธรรมคำสอนของพระองค์ได้เลย พุทธลักษณะมงคลสามประการนี้คือ สิ่งที่ทำให้แจ้ง สิ่งที่ทำให้สว่าง สิ่งที่ทำให้เห็นหนทางเข้าสู่มรรค เมื่อสงฆ์ตั้งอยู่ในองค์มรรค ในกึ่งพระศาสนานี้ ทุกสิ่งอย่างก็จะปรับเปลี่ยนไปตามพระธรรมคำสอน การใช้ภาษาคำศัพท์ต่างๆ ต้องถูกต้องชัดเจน ใช้ตามสถานะของตัวเอง อุปมาเมื่อตั้งไตรสรณคมลงในแผ่นดินสยามนี้แล้ว การจะอาราธนาพระอริยเจ้าในพระศาสนา เราจะต้องรู้การใช้คำศัพท์ภาษาต่างๆ ในวงพระศาสนาของพระองค์ สงฆ์ผู้ตั้งอยู่ในองค์มรรคแล้ว เราต้องใช้คำว่า กราบอาราธนานิมนต์ตามลำดับไป ภิกษุผู้นั้นต้องตั้งอยู่ในองค์มรรคก่อน ตั้งแต่ชั้นโสดาบันขึ้นไป ถึงใช้คำว่า กราบอาราธนาได้ แต่ถ้าท่านไม่ถึงองค์มรรค จะใช้คำว่า กราบอาราธนาไม่ได้ จะเป็นกล่าวลวงโลก การรับภัตตาหารก็เช่นกัน สำหรับพระพุทธเจ้า จะใช้คำว่า เสวยภัตตาหาร ส่วนภิกษุผู้อยู่ในชั้นมรรคผลหรืออรหันตผล ใช้คำว่าฉันภัตตาหารแทน ส่วนภิกษุผู้ที่ไม่ได้องค์มรรค ไม่ได้อยู่ในหนทางมรรค จะใช้คำว่าฉันภัตตาหาร ตามภิกษุผู้อยู่ในองค์มรรคไม่ได้ แต่ต้องใช้แบบอย่างฆราวาสทั่วไปแทน สวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า ไม่ได้กล่าวร้ายให้โทษใคร เพียงแต่ชี้ให้เห็นเป็นขั้นเป็นตอนของวงพระศาสนา ถ้าหากท่านเข้าถึงองค์มรรคผลได้ ถึงจะใช้คำเหล่านี้ได้ สวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า ที่เราใช้กันทุกวันนี้ เป็นเพียงศาสนพิธีในพระไตรปิฎกฉบับชาวโลก ไม่ใช่พระไตรปิฎกฉบับขององค์มรรค ท่านต้องเข้าองค์มรรคให้ได้ซะก่อน เข้าองค์มรรคได้ก็จะเห็นหมดเลย องค์มรรคองค์พระสัมมาทางเดียวเท่านั้น ที่จะรู้ว่าดำริชอบหรือไม่ชอบ เมื่อตั้งอยู่ในองค์มรรคองค์พระสัมมา ก็จะเห็นการดำริชอบ การงานชอบ สมาธิชอบ เป็นการดำริชอบ อุปมา แต่ก่อนเราเห็นเป็นไก่ เห็นเป็นนก เห็นเป็นคน เมื่อตั้งอยู่ในองค์มรรคองค์พระสัมมา ก็จะไม่เห็นเป็นไก่ ไม่เห็นเป็นนก ไม่เห็นเป็นคน เห็นไปตามสัมมา เห็นไปตามองค์มรรค เห็นไปตามความจริง ไม่ดำริว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ นั่นคือศีลขององค์มรรค ตราบใดที่เข้าองค์มรรคไม่ได้ พูดไปก็จะเกิดวิญญาณคลองทั้งหมด พูดไปตามจิตวิญญาณที่คิด พูดไปตามจิตที่คิด ก็จะยังเป็นผู้ตั้งอยู่ในขันธ์ห้าอยู่ เมื่อยังไม่ถึงองค์มรรค ก็จะยังมีวิญญาณคลอง เพราะยังเห็นเป็นไก่ เห็นเป็นนก เกิดจากจิตวิญญาณที่ปรุงแต่ง เรียกว่าวิญญาณคลอง เมื่อไม่ถึงองค์มรรค จะยังเรียกว่าดำริชอบไม่ได้ ผู้เข้าถึงองค์มรรคเท่านั้น ที่จะเรียกว่าดำริชอบ การงานชอบ เห็นไปตามความจริงของมรรคมีองค์แปด จึงจะเรียกว่าดำริชอบ เพราะฉะนั้นผู้ที่ตั้งอยู่ในขันธ์ห้า ยังมีวิญญาณคลองอยู่ พระพุทธเจ้าไม่มีวิญญาณครอง แต่พระองค์อนุโลมปฏิโลมมาพูดสู่โลก สวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า ชั้นโสดาบันสามารถเห็นได้ เช่น บาตรเหล็กนั้นไม่ใช่บาตร นั่นคือคำสอน นั่นไม่ใช่ผ้าเหลืองทอง นั่นคือคำสอน ลัทธิมหานิกายก็เช่นกัน นั่นไม่ใช่ลัทธิมหานิกาย นั่นคือคำสอน เพราะฉะนั้นสวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า เมื่อไตรสรณะ เมื่อไตรสรณคมได้ตั้งลงในแผ่นดินสยามแล้ว ในกึ่งพระศาสนานี้ เราต้องใช้ศัพท์ภาษาให้มันถูกต้องตามวงของพระศาสนาของพระองค์ จึงจะไม่เป็นบาปเป็นกรรม เมื่อไม่ได้มรรคผลแล้วแต่เลียนแบบภาษาศัพท์ของพระองค์ ไม่รู้สถานะตัวเอง ผู้มีปัญญาเขารู้จะเห็นว่าลวงโลกทันที ทางสวรรค์เล่าให้ฟังมาอย่างนี้เอง สาธุ